วิธีผูกผ้าปิดปากและจมูก ล้างมือให้สะอาด เช็ดให้แห้ง หยิบผ้าปิดปากและจมูกจากภาชนะหรือห่อ โดยจับบริเวณสายผูก คลี่ผ้าปิดครอบบริเวณปากและจมูกอย่างมิดชิดและแนบใบหน้า ในกรณีผู้ใช้สวมแว่นตา วางขอบบนของผ้าให้ชนกับขอบล่างของแว่นตาพอดี และแนบสนิทกับใบหน้า ผูกสายไว้ด้านหลังศีรษะ ให้สายคู่บนอยู่เหนือใบหูทั้งสองข้าง ส่วนคู่ล่าง ผูกไว้ที่บริเวณต้นคอ ผูกเป็นเงื่อนกระตุก วิธีถอดผ้าปิดปากและจมูก ล้างมือให้สะอาด เช็ดให้แห้ง แก้สายผูกคู่ล่างออกก่อน แล้วจึงแก้คู่บน จับมุมผ้าปิดปากและจมูกทั้งสองข้าง พับทบเข้าหากัน โดยเก็บส่วนที่สัมผัสกับภายนอกไว้ด้านใน ทิ้งผ้าปิดปากและจมูกลงในภาชนะที่เหมาะสม แล้วล้างมือให้สะอาด ข้อควรระวัง ล้างมือทุกครั้งก่อนผูกและถอดผ้าปิดปากและจมูก เปลี่ยนผ้าปิดปากและจมูกเมื่อชื้น เปลี่ยนผ้าปิดปากและจมูกทุกครั้งในการให้การพยาบาลผู้ป่วยแต่ละราย ไม่ควรใช้ติดต่อกันนานเกิน 20 นาที หรือ 1-2 ชั่วโมง ในห้องปรับอากาศ เมื่อไม่ใช้ อย่าห้อยไว้ที่คอ หรือพับใส่กระเป๋าฟอร์ม เมื่อถอดผ้าปิดปากและจมูกแล้ว ห้ามนำกลับมาใช้อีก การใส่เสื้อคลุมเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ เสื้อคลุมมี2แบบคือ 1. เสื้อคลุมใช้ครั้งเดียว จะเปลี่ยนเสื้อคลุมตัวใหม่ทุกครั้งที่เข้าไปให้การดูแลผู้ป่วย เสื้อคลุมชนิดนี้อาจเป็นผ้าที่ซักทำความสะอาดซ้ำได้ หรือทำจากกระดาษหรือพลาสติก ซึ่งทำลายทิ้งได้ 2. เสื้อคลุมใช้ซ้ำหลายครั้ง เสื้อคลุมชนิดนี้ควรทำด้วยผ้า และต้องมีวิธีสวมใส่เป็นพิเศษ จะเปลี่ยนเสื้อคลุมตัวใหม่ เมื่อเสื้อคลุมเปรอะเปื้อนสิ่งที่ออกจากร่างกาย เสื้อคลุมเปียกชื้น เสื้อคลุมปนเปื้อนเชื้อ เมื่อเปลี่ยนรอบการปฏิบัติงาน วิธีปฏิบัติการใส่เสื้อคลุมใช้ซ้ำ ล้างมือ เช็ดมือให้แห้ง สอดมือเข้าบริเวณคอเสื้อด้านใน ยกเสื้อออกจากที่แขวน และยกขึ้นสูงเหนือศีรษะ เมื่อมือพ้นปลายแขนเสื้อ ขยับเสื้อให้เข้าที่ แล้วผูกเชือกที่คอด้านหลัง ผูกเชือกที่ข้อมือ ถ้าเสื้อคลุมมีเชือกผูกที่ข้อมือ จับชายเสื้อส่วนด้านขวา ทับด้านซ้าย ปิดเสื้อผ้าผู้สวมใส่ให้มิดชิด และผูกเชือกที่เอวไว้เป็นเงื่อนกระตุก วิธีถอดเสื้อคลุมเพื่อใช้ซ้ำ ดึงเชือกผูกเอวออก ดึงแขนเสื้อขึ้น ล้างมือและเช็ดให้แห้ง แก้เชือกที่ผูกคอด้านหลังออก ระวังมือสัมผัสกับด้านนอกของเสื้อคลุม ถ้าสัมผัสให้ล้างมืออีกครั้ง ใช้นิ้วมือข้างหนึ่ง สอดเข้าไปในแขนเสื้อของอีกข้างหนึ่ง ดึงแขนเสื้อลงมาคลุมมือ ระวังอย่าสัมผัสกับด้านนอกของเสื้อคลุม แล้วใช้มือที่อยู่ในแขนเสื้อ ดึงแขนเสื้ออีกข้างหนึ่งลงมา ขยับแขนและไหล่ให้เสื้อคลุมหลุดออกจากไหล่เสื้อคลุมด้านใน แขวนเสื้อคลุมไว้บนที่แขวน ให้ด้านนอกของเสื้อคลุมปิดด้านในมิดชิด ล้างมือและเช็ดให้แห้ง ในกรณีที่จะไม่ใช้เสื้อคลุมนั้นอีก ปฏิบัติด้วยการดึงเชือกผูกเอวออก ดึงแขนเสื้อขึ้น ล้างมือและเช็ดให้แห้ง แก้เชือกที่ผูกคอด้านหลังออก ระวังมือสัมผัสกับด้านนอกของเสื้อคลุม ถ้าสัมผัสให้ล้างมืออีกครั้ง ใช้นิ้วมือข้างหนึ่ง สอดเข้าไปในแขนเสื้อของอีกข้างหนึ่ง ดึงแขนเสื้อลงมาคลุมมือ ระวังอย่าสัมผัสกับด้านนอกของเสื้อคลุม แล้วใช้มือที่อยู่ในแขนเสื้อ ดึงแขนเสื้ออีกข้างหนึ่งลงมา ดึงแขนออกจากเสื้อคลุม โดยกลับด้านในออก ด้านนอกที่สัมผัสกับผู้ป่วยไว้ข้างใน และใส่ในภาชนะรองรับที่เหมาะสม ล้างมือและเช็ดให้แห้ง ข้อควรระวัง เสื้อคลุมที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยโรคติดเชื้อ ถือว่าด้านนอกและเชือกผูกเอว เป็นส่วนที่ปนเปื้อนเชื้อ วิธีสวมถุงมือปราศจากเชื้อ ล้างมือให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง หยิบซองถุงมือออกจากห่อ แล้ววางในบริเวณที่แห้งและสะอาด โดยหันด้านปลายนิ้วออกจากตัวผู้สวม ใช้มือขวาหยิบถุงมือข้างซ้าย ตรงบริเวณริมพับด้านนอก เหยียดมือซ้ายให้ตรง แล้วสอดเข้าในถุงมือ ใช้มือซ้ายที่สวมถุงมือแล้ว หยิบถุงมือ โดยสอดนิ้วเข้าไปในระหว่างชายถุงมือที่พับลงมา จัดถุงมือให้เข้าที่ วิธีถอดถุงมือ ถอดถุงมือข้างหนึ่ง โดยใช้มืออีกข้างหนึ่งดึงขอบถุงมือ ระวังอย่าให้สัมผัสกับผิวหนัง สอดนิ้วข้างที่ถอดแล้ว เข้าในถุงมือข้างที่เหลือ ดึงถุงมือออก ทิ้งถุงมือลงในภาชนะที่เหมาะสม และล้างมือให้สะอาด เช็ดให้แห้ง ข้อควรระวัง ล้างมือทุกครั้งก่อนสวมถุงมือ ถ้าถุงมือชำรุดต้องเปลี่ยนถุงมือใหม่ ขณะที่สวมหรือถอด ระวังอย่าให้ถุงมือด้านนอกสัมผัสกับผิวหนังหรือสิ่งอื่นใด เพราะจะทำให้เกิดการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์